สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านTUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ วันนี้เรามาส่งงานนอกสถานที่นะคะ ที่ศูนย์อีซูซุศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ มาจัดชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ของรถ Dmax 2023 ลำนี้นะคะ แคปโฟ4ประตูนะคะ ตัว LDA ตัวสีเทาแลมโบนะคะ เป็นรถตัวท็อปเลยนะคะ มาจัดชุดแต่งนะคะ อัพชุดสเกิร์ตเพิ่มนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ จากแบรนด์ S Sporty นะคะ ชุดเต็มระบบของเขาจะมี 15 ชิ้นด้วยกันนะคะ สเกิร์ตรอบคัน 8 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีครอบกระจังหน้านะคะ แล้วก็คิ้วใต้กระจัง ครอบกระจกสปอยเลอร์ แล้วก็จะมีเสาครอบเสาวิทยุนะคะ นี่สติกเกอร์นี่คือแถมฟรีนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นี่เราไปดูงานกันเลยค่ะ ชิ้นงานนะคะเป็นวัสดุพลาสติกนะคะ ABS นะคะ เข้ารูปสนิทแบบนี้เลยนะคะ งานสีเป็นสีระบบ 2K นะคะ ติดตั้งที่โดยทีมงานมืออาชีพนะคะ เราใช้ยาง 3 93M นะคะ แล้วก็ยางรองสเกิร์ตแท้ในการติดตั้งนะคะ งานก็จะสนิทแบบนี้เลย ก่อนลงสเกิร์ตกับชิ้นงานนะคะ เราก็จะมีน้ำยาประสานกาวให้นะคะ เพิ่มความเหนียวแน่นให้กับตัวรถกับชิ้นงานนะคะ ให้มันติดแน่นมากขึ้นนะคะ นี่ดูงาน อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ สเกิร์ตหน้าก็จะเป็นสีเทาแลมโบตามตัวรถแบบนี้เลย ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะเพิ่มลูกเล่นเพิ่มดีไซน์นะคะ เพิ่มความสปอร์ตด้วยเส้นสีแดงนะคะ สไตล์ของ S Sporty เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเทาตามตัวรถเหมือนกันนะคะ จะมีทั้งรุ่นแคปแล้วก็สีประตูนะคะ สติกเกอร์ตรงนี้แถมฟรีให้นะคะ แล้วก็เสริมเติมมาด้วยนะคะ ตัวครอบกระจกนะคะ เป็นสีดำนะคะ สีดำเงาตัดเส้นแดง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ มีทั้งรุ่นแคปและ4ประตูนะคะ มีทุกสีเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ระบุรุ่นของลูกค้าได้เลย อันนี้ก็จะเป็นช่วงสเกิร์ตหลังนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นปิดท้ายนะคะ สีเทาแลมโบตามตัวรถเช่นเดิม แล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มดีไซน์ด้วยเส้นสีแดง สวยๆแบบนี้เลยรับมากับตัวสติกเกอร์ท้ายกระบะแบบนี้นะคะ นี่ S Sporty Seat Design สวยเลยนะคะ เข้ากับแม็กกับล้อลูกค้านะคะ เข้ากับการจัดทรงของลูกค้าได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะหนึ่งลำนี้สวยๆค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ 0634965991 นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ติดตั้งฟรีหน้าร้านนะคะ ครบวงจรนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 นะคะ มีที่เดียวเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ สวยๆค่ะ วันนี้ขอขอบคุณศูนย์อีซูซุนะคะ เครือสหพัฒน์นะคะ ตะวันออกกลางนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ให้เรามาติดตั้งนอกสถานที่วันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ รอๆเลยค่ะ เทาแลมโบแคปโฟ4ประตู ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ